พามาเที่ยว <laughs> ในป่าวันนี้ หาชมดอกไม้ <laughs> เที่ยวในป่าชมดอกไม้ที่สวยงาม ดอกไม้บรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศสวยๆงามๆมั่ง <laughs> เดินเที่ยวในป่าดูดอกไม้ ที่สวยงามธรรมชาติของบ้านบ้าน ดูอย่างอื่นมามากแล้ว <laughs> เดินดูดอกไม้มั่ง ดอกไม้ในป่า ก็สวยงามเหมือนเหมือนกัน ชมสวนในป่าดอกไม้ที่สวยงาม บรรยากาศของบ้านบ้าน เห็นดอกไม้มันก็จิตใจสดชื่นดีขึ้นมาเหมือนกันนั่น ดอกไม้ บรรยากาศที่ ปลายังไม่ว่านี่ เป็นน้ำไม่มีมีปลากันนี่น้ำแห้งหมดเลย ถึงยามันแรง ดอกไม้บรรยากาศดี ดอกไม้ก็สวยงาม ดอกไม้ คนเราเนาะ <laughs> ถ้าเห็นของสวยๆงามๆมันก็ จิตใจมันก็ธรรมดา <laughs> ก็จิตใจเบิกบาน อะไรที่สวยที่งาม ก็มองแล้วสายตาของเราก็มันอยู่ สบายตาสบายใจ <laughs> จิตใจก็สดชื่นขึ้นมา แต่เราอยู่ในป่าในอะไรเห็นของที่ดีๆงามๆคนเรา สิ่งที่ไหนมันดีสิ่งที่ใดมันงามเราก็ชอบ ดูชอบชม ถ้าคนไหนที่มองสวยๆไม่สวยไม่งามแล้ว แสดงว่าอาการไม่ค่อยดีแล้ว <laughs> ต้องไปหาหมอ ถ้าเรายังมองของสวยๆงามๆอยู่ก็ ใจมันก็ชุ่มชื่นเบิกบานขึ้นมา อากาศบ้านบ้าน เนี่ยต้นหม้อข้าวหม้อแกงก็ว่าเนี่ย ว่าลูกหม้อข้าวหม้อแกง นี่ก็ว่าเอา เก็บแล้วเอาไปจุกเหนียวเนี่ยกินอร่อยเนี่ย พาไปจุกเหนียวเนี่ยก็ว่ากินอร่อย ลูกหม้อลิงหม้อข้าง ใบมันก็เก็บไปลวกกินน้ำชุบก็ได้ กินอร่อยเอาไป ใส่ข้าวเหนียวแล้วก็ นึ่ง ลูกหม้อลิงหม้อข้างก็ว่า แห้งแล้ว เนี่ยลูกมันก็มี กำลังเป็นดอกก็กำลังลูก อ่อนๆก็ว่า หม้อลิงหม้อข้างเนี่ย เอาไปชุบข้าวเหนียว เนี่ย ลูกใหญ่ลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ย หม้อลิงหม้อข้างก็ว่าเนี่ย เอาไปชุบข้าวเหนียวแล้วก็นึ่ง เนี่ยกินอร่อยเนี่ยลูกอย่างเงี้ยเขาว่าไปใส่ข้าวเหนียว ชุบข้าวเหนียวแล้วก็นึ่ง กินอร่อยลูกหม้อลิงหม้อข้างก็ว่าเนี่ย ดอกมันเนี่ยดอกก็สวยงาม กำลังเป็นลูก ลูกหม้อลิงหม้อข้าง เนี่ยเก็บไป ทำขนม เนี่ยลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ย เอาไปทำข้าวหนมเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยเขาพาไปทำหนมเนี่ย เนี่ยลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ย เนี่ยลูกของมัน ชุบเหนียว กินอร่อย เนี่ยตรงนี้มาก ทำเหนียวชุบเหนียว หม้อลิงหม้อข้าง เนี่ยต้นนี้มาก ออกหม้อลิงหม้อข้างตัวนั้นก็สวย เก็บไปทำนม ก็มาก เก็บไปทำข้าวนมเนี่ย ยอดมันก็เอาไปลวก แล้วทำน้ำชุบกินเนี่ย มากเลยเนี่ยสวยๆงามๆ เอาไปทำหนมลูกมันอย่างเงี้ยเอาไปทำหนม หม้อลิงหม้อข้าง ลูกใหญ่ๆเนี่ยก็ไปจุกเหนียว ทำเหนียว กินอร่อย ลูกมันมากอยู่เนี่ย เดี๋ยว เนี่ย ลูกสวยๆงามๆเลยเนี่ย บุกหม้อลิงหม้อข้างนี่ก็เก็บไปทำขนมทำอะไร กินอร่อย เนี่ยลูกมัน เหนียวใส่เหนียวเนี่ยลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ย ต้องลูกอ่อน <laughs> แก่ๆไม่อร่อย เอาไว้จุกเหนียวจุกอร่อย ลูกอ่อนๆอย่างเงี้ยใช้ได้เนี่ยจุกเหนียว กินข้าวแล้วก็นึ่งแล้วก็กินอร่อย <laughs> เขาเรียกลูกหม้อลิงหม้อข้าง ภาษาใต้ก็ว่าแต่ภาษากลางเรียกลูกอะไรไม่รู้ <laughs> ทิวทัศน์ของบ้านบ้านในป่า นี่ดกอย่างแรงเลยนี่ <laughs> เนี่ยลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ย กินอร่อย เออเนี่ย ชมสวน ธรรมชาติในป่า ดอกไม้ ดอกไม้งามๆต้องคู่กับคุณหญิงสวยๆงามๆ <laughs> คุณชายก็เหมือนกันเนี่ยถ้าเห็นของสวยๆงามๆมันก็อยากจะคุยอยากจะชมเห็นคุณหญิงเหมือนกันเนี่ย <laughs> เห็นแล้วเราก็ต้อง อดดูอดชมไม่ได้ <laughs> ดอกไม้ก็เหมือนกัน ชอบ <laughs> ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วย <laughs> ดอกไม้สวยคู่กับคนสวยๆ <laughs> เอ คนไม่สวยก็ดูได้ <laughs> ดอกไม้ ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย นี่ channel เกาะยาวช่อง YouTube นะครับ <laughs> ผมสมัยนะครับ สวัสดีครับ